<laughs> เดี๋ยวมีมากี่ท่านคะ
มาหกคนครับ
6 คนเนาะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปเดินดู ไปดูเพื่อนได้ธูปไหว้หรือยัง อยู่ทางไหนเนาะ FC ก็มาแต่เช้านะคะ6 คนนะคะ อยู่ทางไหน ไม่มีใครอยู่นะคะสวก็ไปวัด กันยังไม่กลับมานะ วันนี้ก็เป็นวันพระ เราก็กลับมาถึงก่อน ได้ยินแต่เสียงอยู่ไหนคนเนี่ย เนี่ยนะ กราบหา อยู่ทางโน้นเหรอ อ๋อ อยู่กับพี่แอน นึกว่าไม่มีคนอยู่ นึกว่าไม่มีคนอยู่สวัสดีค่ะ <laughs> พี่แอนอยู่กับพี่แอน
โอ้
ปู่ให้โชค
สาธุขนลุกเลย
ได้อยู่
โอ้ยเธอทำไมขนลุกพร้อมกันเลยน่ะ
ขนลุก
โอ้นี่ขนลุกวูบเลย
เพิ่น
สำเร็จ
ไหว้หรือยังไหว้ไหว้
ไหว้แล้วไหว้แล้วจ้ะ
เอาไหว้แล้วเนาะ
สำเร็จสำเร็จ
อาจารย์
อ่า
เอาปุ๊บมาตรงไหนเลย
เพราะ
ก็มาเมื่อกี้
ปู่ปาริจิตท่านเลือกมาแล้ว
อ๋อ
เป็นผู้ที่ถูกเลือกนะทุกคนที่อยู่เนี่ยคือเป็นผู้ที่ถูกเลือก
แล้ว
เป็นคนดี
พูดสตาร์ท แล้ว
สต็อป
ลุกเลย
ขนลุกอีกละ
ขนลุกอีกแล้ว
ความตั้งใจจริงของเราหนูทุกอย่างท่านมองเห็นหมดแล้วทุกอย่างนี่เป็นเรื่องจริงนะ ไม่ใช่ว่าสิ่งสมมุติขึ้นมานะมันถูกลิขิตขึ้นมาแล้ว
ฟังแล้วเศร้า
นะ
ตื้นตัน
ท่านกำหนดขึ้นมาแล้ว นะไม่ต้องไปสงสัย
ค่ะ
ปู่ท่านดู
ตื้นตัน
ท่านให้
ช่วยลูกหลาน
คนอื่นก็สุขสบายนั่นแหละมีคนดูแลจะมี FC เรื่องต่างๆท่านก็เมตตาพวกเรา นะเพราะพวกเราทำดี ทุกคนก็ดูทั่วโลกไปหมด ทำดีต่อไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นคนไม่เห็นก็ช่าง และสิ่งไหนที่ใครเขาว่าเราเรื่องต่างๆไม่ต้องไปสนใจหรอก ไม่ต้องมาเก็บใส่ใจเลย เราตั้งใจทำความดีดูแลช่วยกัน นะ อย่างน้อยก็มีคนเมตตาพวกเราอยู่ ก็เป็น โสดด้วยเนาะตรงนู้นเนาะ
FC ดูแลเขาอยู่
ค่ะ <chuckles> เป็นโสดลูกสอง <chuckles>
ลูกก็เป็นสาวหมดแล้ว มาลำกันอยู่
เขาเรียกว่าสวรรค์เขาลิขิตมาแล้วให้มาอยู่ตรงนี้
แล้ว แล้วอาจารย์
มีคู่ใช่ไหม
<chuckles> อาจารย์หนูจะมีคู่อีกไหม
อย่างอยากมีใช่ไหม
ไม่ใช่
ลองดู เอาสวยๆอย่างนี้ก็ต้องมีที่เนาะ ต้องอยากมีบ้างสิ
ก็อาจจะมีคนชอบอยู่นะ
คนชอบแต่ไม่ใช่คู่ใช่ไหม
คน อุปถัมภ์อะไรอย่างเงี้ย
คนอุปถัมภ์
อาจจะไม่ใช่ว่าคู่ที่ว่ามาอยู่ด้วยกันเป็นอะไรแต่อาจจะมีหนุนกันอยู่
อ๋อ
จะมีเข้ามาหนุนกันอยู่
อ๋อ คนที่กำลังคุยอยู่หรือเปล่า
นั่นนะ มีคนคุยด้วยเห็นไหมล่ะ
คนที่กำลังคุยอยู่ด้วยหรือเปล่า
เหรอคนที่ไหนอ่ะ
เพชรบุรี
เพชรบุรี
ใช่ค่ะ
เอาดูสิใช่ไหมใช่คู่กันไหม
เขาก็ชอบเราอยู่นะ
อืม
แต่เขาจะมาหาเราได้ไหม
โอ้
เขาจะข้ามผ่านมาได้ไหม
เคยเจอไหม
ยังไม่เคยค่ะ ช่วงนี้มีอุปสรรค
มันต้องผ่านปู่ด้วยนะ
เราบุญมากอะ
ใครที่จะมาคู่กับหนูไม่ใช่ว่ามาซีซัวนะ
เรามีบุญกับเขาอะ
โอ้ปู่คัดสรรให้
ต้องผ่านปู่ก่อนว่ามาจริงใจกับหลานท่านหรือเปล่า
โอ้คนลุกเลยตอนนี้ ปู่คัดสรร
ถ้ามาหลอกลวงอะไรกระเด็นนะ
ค่ะ
จะเข้าใกล้พวกหนูไม่ได้เลย เพราะว่าท่านต้องดูแลพวกเราด้วยอะไรด้วย ถ้าไม่มีบุญบารมีไม่เท่ากันจะมาเป็นคู่กันได้ยังไง
อืม
และอีกอย่างนึงอยู่แบบนี้จะมีคู่ได้ไหม
ใช่
ก็มีแต่คู่อุปถัมภ์มันแล้วเนาะ
คุย คุยเอา
อาจจะช่วยเหลือเราหรืออาจจะเป็นแบบไหน มาหนุนกัน
ค่ะ
แต่เป็นคู่แท้คู่เป็นผัวเป็นเมียกัน ไม่รู้ว่าท่านจะให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ให้หรือเปล่าปู่ <laughs> ไม่ละลาบละล้วงนะ
ปู่ ปู่เขาไม่ว่าหรอกคนดูแลแต่ตัวคนนั้นต้องเป็นมีบุญเหมือนกัน
ไม่ ไม่ เพราะ พอดีป้าพูดมาหนูเข้าใจค่ะ
ต้องมี
หนูเข้าใจแล้ว
ต้องเท่ากัน
ใช่หนูเข้าใจ
ถึงจะอยู่ด้วยกันได้
เขาต้องมีบารมีด้วยนะถ้าจะมาคู่ควรกับลูกหลานปู่ไม่ใช่ว่าเขามาเป็นคนธรรมดาพอดีแล้วแพ้กันพอดีแล้วมันก็แพ้บารมีเรา
<chuckles> ใช่ถูกค่ะ พูดมาป้าพูดถูกหมดทุกอย่างเลย
อันนี้เฉลยให้ฟังซะวันไหนๆก็มาเปิดให้ได้ดูแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฉลยเลย
ป้า ป้าเดินไปทางนี้ก็ได้นะ
ไปทางนี้
ไปทางนี้ดีกว่า
อะไรที่
อ่ะ ไป
หนูบอกเมื่อกี้
<chuckles> ป้าพูดมาหนูเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้
เข้าใจเลยใช่ไหม
เข้าใจหมดทุกอย่าง
แม่อะไรนะหญิงล้วน
จ้ะ
แล้วแต่เสด็จปู่ท่าน
ที่ว่า
ปู่องค์
เป็นเรื่องเป็นราวกันนะไอ้แม่อะไร
ปาริจิตนะแล้วแต่ท่านจะ ให้เรา
ไม่ใช่ ไอ้
ที่กระถางเขาก็ดี
ตะเคียนอะไร
ทุกอย่างนี่คือทำถูกต้องหมดเลยนะตรงเนี้ย
ไม้อะไรเขา
อืม
จ้ะขอบคุณค่ะ
เป็นอะไรที
มันไม่ใช่ตะเคียนหรอกมันเป็น
่คนดูแล้วเขาก็
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขา
อ๋อ
ปลื้มใจนะจากแรงศรัทธาของ
สารน้อยๆ
สารเพียงตา
FC นะผู้ที่มีแรงจิตที่ดีเลยนะที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเป็นจิตที่บริสุทธิ์
ค่ะ ค่ะ
นะที่สร้างขึ้นมาได้ด้วยแรงศรัทธา ศรัทธานี่ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
ความศรัทธานี่ศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรก็สำเร็จ
พูดได้
ค่ะ
คือจิตบริสุทธิ์ทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่าง
จิตเราบริสุทธิ์อะไรก็สำเร็จ
ใช่ แล้วมันเกิดจากความศรัทธาล้วนๆนะ ทุกคนที่เขาร่วมสร้างเนี่ยคือล้วนจะเป็นคนดี
อ๋อ
แต่ถ้าใครไม่ดีจริงก็กระเด็นหมดนะ
ค่ะ
เนี่ย มันขึ้นอยู่กับปู่จะเลือกเลยนะ
ค่ะ
พวกหนูได้ถูกเลือกแล้วมาถูกที่แล้ว
ถูกเลือกแล้วเหรอ
รับใช้ปู่ไปแล้ว
พูด
เป็นผู้ที่ถูกเลือก <chuckles>
บอกว่าถูกเลือกแล้วใช่ไหมคะ พูดถูกเลือกแล้วไปไหนไม่ได้นะพูดนะ
ถึงว่าแหละ <chuckles>
ถึงว่าไปไหนก็ไม่ได้ใช่ไหม
เลือกไว้แล้วอะไปไหนไปไหนได้
แต่บางทีหนูอาจจะโดนทดสอบจิตใจบ้างแต่ขอให้เข้มแข็งอย่างที่เขาเป็นผู้นำเนี่ยอย่างป้าแตนลุงพลเนี่ยเขาเป็นคนที่เข้มแข็งอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะ พวกหนูก็ต้องเข้มแข็งตามนะไม่ใช่อ่อนไหวตามลมตามแรงไม่ได้นะ
จ้า จ้า
ต้องเชื่อมั่นในตัวของเราที่เรามาเจอหรือเราได้มาสัมผัส หรือเราได้มาร่วมบุญร่วมอะไรกับเขาเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่ธรรมดาหรอก พวกหนูไม่ใช่ธรรมดาบอกไปเลยว่าตอนนี้ถูกคัดสรรหมดแล้ว เป็นคนดีไงปู่ต้องเลือกคนดีเนาะ แล้วมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
หน้าตาจิ้มลิ้ม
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 คัดสรรแต่คนสวยบอก
ปุ๊ปุ๊
ใช่สวย
ปุ๊
สวยเนี่ย
คนสวย
หน้าตา
ปุ๊ปุ๊
ใจงาม
ปุ๊สวยสวย
ค่ะ
เลือกมา
ปุ๊ดูปาก
<laughs>
หยอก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 
รู้ได้ดูได้ดูได้รู้
รู้รู้รู้
ไม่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 หยอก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 พวกหนูชอบพูดหยอกกันนี้นะคะ
พูดเล่นพูดเล่น จ้าอย่างนี้สนุกดีเนาะ
จ้า จ้า
ทำงานอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยว
ขอให้โชคดีนะ
ขอบคุณมากนะคะป้า
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
มากเลยนะ
สาธุ
ค่ะ
คะ
ค่ะสาธุ
อยู่ดีมีสุข
ค่ะขอบคุณทุก
ค่ะ
นะหนูเด้
ท่านนะคะ
โอกาส
ร่ำรวย
ที่แวะเวียนมา
อทำอะไรก็
ร่ำรวย
ค่ะ
สำเร็จสำเร็จกันนะคะจ้า
เยี่ยมเยียนนะคะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
สาธุสาธุขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยค่ะ
จ้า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 
จ้าสาธุ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ขนลุกทุกครั้งเลย
คนลุกคือกัน
ขนลุกทุกครั้งเลยเวลาคุยกับป้า
คนลุกใช่ไหม
ขนลุกจริงๆ
แล้วก็แม่เราบอกแม่
ก็ป้าก็ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะหนู
จ้า
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ย้อนเสียง
<chuckles> เราต้องอ้อมมาทางนี้
จากพิษณุโลก
อ๋อมาจากพิษณุโลกเหรอ
แต่รถอาจจะเป็นรถกรุงเทพ
ดูเสือ
ไม่หมด มาถึงเอ้าไปไหนกันหมดเงียบเฉียบเลยไม่มีใครเลย
เอาไปวัดกัน ไปแล้วนะคะ FC
พอดีเห็นคลิปไงก็ไปวัด
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ